พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคฆาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ เวราทโยเวรโคนายังเวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวราอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสวาโหมสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะชาลีติชิมพาลีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ใครเข้ามาแล้วส่งของขวัญให้อาจารย์ขอบคุณมากนะคะ คุณป๊อปปี้ขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะ ส่งหัวใจฉันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครอยากถามถามได้เลยนะคะ ส่งของขวัญแล้วถามได้เลยนะคะ ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ 1 ข้อค่ะ